ฝึกให้ฝึกเสียสละด้วยใจที่บริสุทธิ์ เริ่มมีทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเริ่ม ให้รู้จักให้ให้รู้จักแบ่งปัน รู้จักให้รู้จักแบ่งปัน พอให้พอแบ่งปันเนี่ยประหลาดเหมือนกัน มีอานิสงส์ที่ทำให้ชีวิตเนี่ย ลดทุกข์ลง พอได้ให้ได้แบ่งปันนี่จะลดทุกข์ลง จะรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะมีความยินดีมีกำลังใจมากขึ้นมากขึ้นนี่เป็นอานิสงส์ของการให้นะ ผู้ใดให้เท่าไรนี่ก็ยิ่งเป็นอย่างนั้นมันจะเบาไงให้ไปแล้วก็เบา รู้สึกว่าการไม่เอาการให้การให้คือการไม่เอาการไม่เอาการไม่อยากได้ดังใจหมาย ไม่อยากได้ดังใจหมายให้ไปสละออกไปสละความยึดมั่นถือมั่นออกไปมันเบามันเบามันเบา แล้วก็เป็นพลังความดีที่ทำให้เห็นว่ามีคุณค่ามีประโยชน์นะจะทำให้ใจเนี่ย ใจนี่มีความสุข ใจนี่อิ่มเอิบใจนี่มีความสุขใจมีความยินดี เมื่อเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ขึ้น นะเป็นอานิสงส์ของการให้ นะจะมีความยินดีจะมีความเบา ยินดีแล้วก็เบาใจ จากนั้นก็พลังของการให้ก็จะทำให้ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมก็จะตั้งศีลมากำจัดกิเลสไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ตั้งแต่กิเลสหยาบไปจนถึงละเอียด ตั้งแต่การติดยึดในเรื่องเลวร้ายไปถึงการติดยึดในสิ่งที่ดี ก็ต้องล้างความติดยึดในสิ่งเลวร้ายไปให้ได้มากก่อนมาเบาเบาไปไม่เสียดายไม่เสียดายไม่เสียดาย จากนั้นค่อยเป็นการล้างความติดยึดในสิ่งที่ดี โอ้โหสิ่งที่ดีนี่แหละ ถ้าไม่ได้ฝึกไว้เลยเนี่ยจะเจ็บปวดที่สุดเลยถ้าสิ่งที่ดีที่เรารักเราห่วงใยพลัดพรากจากเราไปนี่นะ โอ้โหพระพุทธเจ้าตรัสเลยการพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์เนี่ย ใครไม่ได้ฝึกพลัดพรากจากสิ่งที่ดีไว้เอาแต่ดีดังใจหมายได้แต่ดีดังใจหมายได้แต่ดีดังใจหมายสักวันหนึ่งเถอะพอไม่ได้ดีดังใจหมาย วันนั้นแหละเราจะรู้นรกมีจริง การพลัดพรากจากสภาพดีๆที่เรา รักเราห่วงใยนี่โอ้โห คราวนั่นแหละนรกใครนรกมันละ ถ้าไม่ได้ฝึกลดละไว้คนที่ไม่ได้ฝึกลดละไว้ตั้งแต่ชั่วไปเลยตั้งแต่ชั่วไปเลยนี่นะ ลดละเลิกความติดยึด ในชั่ว นะสุขลวงทุกข์จริงในชั่วเนี่ยถ้าไม่ได้ลดละเลิกสุขลวงไว้นี่นะ ดีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะวางใจได้ไหม พอสิ่งที่ดีที่ เรามุ่งหมายเราได้เคยได้อาศัย สิ่งดีที่เราเคยได้อาศัยเราไม่ได้อาศัยไม่ได้สิ่งดีที่เราเคยพบเคยเจอเคยสัมพันธ์เคยได้อาศัยแล้วไม่ได้ดังใจหมายนี่ไม่ได้อาศัยดังใจหมายพลัดพรากจากไปนี่คุณเอ้ยนรกใครนรกมันเลยทีเนี้ย เราจะรู้ว่าโอ้โหรู้อย่างนี้ปฏิบัติธรรมตั้งนานดีกว่า น่าจะได้วางใจได้ พอถึงตอนนั้นวางใจยากนะวางใจไม่ลงนะไม่ได้ฝึกวางดีไว้ก่อนเนี่ย เอาแต่ดีให้ได้ดังใจหมายไม่ได้ฝึกวางดีไว้ก่อนเนี่ย ไม่เกิดดีดังใจหมายนี่ทุกแรงนะ แรงอยู่ที่โอ้โหออกอากาศแล้วเนี่ยผลนั่นแหละผลวิบาก ผลวิบากของกรรม นะที่เสพกิเลสหรือไม่เสพกิเลสมีอยู่ เสพดีเข้าไปมากๆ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 เนี่ยวันไม่ได้ดีดังใจหมายนี่โอ้โห มันจะทุกข์แรงเลยแหละ ทรมานแรงเลยแหละ นะ ชีวิตจึงต้องเรียนรู้พระพุทธเจ้าจึงมีกระบวนการฝึกเสนอดีสลายอัตตา นะกระบวนการมาทำความดีร่วมกัน กระบวนการมาทำความดีร่วมกัน ใช้ระบบหมู่ใช้อปริหาริยธรรม ฝึกเสนอดีสลายอัตตาเสนอดีสลายอัตตาเพราะไอ้ดีที่เราเสนอไปนี่มันก็จะมีที่ไม่ได้ดั่งใจเราหมาย เสนอไปเสนอดีสลายอัตตาเสนอดีสลายอัตตา เสนอดีไปเอ้าได้ดั่งใจเราบางครั้งก็ได้ดั่งใจเราบ้างก็บางครั้งก็ไม่ได้ดั่งใจเรา ก็ได้เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งว่า ถึงคราวนะกุศล ของเราของคนที่เกี่ยวข้องออกฤทธิ์ก็เป็นดั่งใจเราหมายนะถึงคราวที่นะ อกุศลของเราออกฤทธิ์มันก็ไม่ได้ดั่งใจหมายนะอกุศลของเราหรือคนที่เกี่ยวข้องออกฤทธิ์มันก็ไม่ได้ก็ฝึกยอมรับความจริงไป นะยินดีรับยินดีให้หมดไป แล้วก็ฝึกพิจารณาไตรลักษณ์ นะล้างความยึดมั่นถือมั่นว่าแม้ได้ดั่งใจหมายก็ไม่เที่ยงหรอกสุขแวบเดียวก็หมดความรู้สึกนั้นหมดไปก่อนเลยแล้วถึงที่สุดแล้วสิ่งนั้นก็ต้องจากเราไป ไม่มีสิ่งใดที่จะไม่พลากจากกัน สิ่งนั้นก็ต้องพลัดพรากจากเราไปเป็นธรรมดาอย่างนี้เป็นต้นก็จะเข้าใจชัด ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ นะ มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุข อยากมันก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ทุกข์ใหม่ทุกข์ใจใหม่ทุกข์กายใหม่ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเกิดเรื่องร้ายใหม่โอ้โหเหนี่ยวนำคนอื่นเป็นตามเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวเราของเรานะ พอพิจารณาไปสุขลวงทุกข์จริงนั่นก็หายไปไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วก็เห็นโอ้สุขลวงทุกข์จริงหายไปเราก็ไม่ต้องอยากได้ดังใจหมาย ไม่ได้ดังใจหมายก็ได้ไม่ได้ดังใจหมายก็ได้โอ้ยแต่ก่อนไม่ได้ดังใจหมายได้ไหมไม่ได้ทุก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  ทุกเลยยินได้เลยทุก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 อุ้ยคราวนี้ไม่ได้ดังใจหมายก็ยินดีได้โอ้ยเป็นสภาพใหม่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยเจอมาก่อน โอ้ยไม่ได้ดังใจหมายก็ยินดีได้โอ้ยไม่เคยเจอมาก่อนวิเศษวิเศษวิเศษไหม วิเศษสุดเลยนะแม้ไม่ได้ดังใจหมายก็ยินดีได้มีความสุขได้ โอ้ยสุดยอดสุดยอดไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อน เจอแต่ได้ดังใจหมายแล้วยินดีได้ ไม่ได้ดังใจหมายแล้วยินดีไม่ได้มีแต่ยินร้ายมีแต่ทุกข์ อุ้ยคราวนี้ไม่ได้ดังใจหมายก็ยินดีได้โอ้ วิเศษจริงๆเลยมีความสุขได้ ได้ดังใจหมายมันก็มีความสุขได้อยู่แล้วใช่ไหมไม่มีปัญหาหรอกอันนั้นเนี่ยมันธรรมดาใครไม่ต้องฝึกมันก็ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องฝึกมันก็ได้อยู่แล้วได้ดังใจหมายแล้วสุขได้อะไม่ต้องฝึกมันก็ได้อยู่แล้วแต่ไม่ได้ดังใจหมายนี่สิเรายินดีได้สุขได้นี่สิมันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ มันต้องฝึกไว้ตั้งแต่ไม่ได้ดังใจหมายในเรื่องชั่วแล้วก็ตัดมันไปเลยเรื่องชั่ว ก็เหลือเรื่องดีใช่ไหมเหลือเรื่องดีไม่ได้ดังใจหมายก็สุขได้เรื่องดีโอ้ไม่ได้ดังใจหมาย นะก็สุขได้ฝึกมีความสุขที่ไม่ได้ดังใจหมาย นะตรงกับบททบทวนธรรมว่าเย่เย่เย่ดีใจจังไม่ได้ดังใจ แม้ไม่ได้ดังใจก็ดีใจได้วิบากหมดนะกิเลสตายได้กุศลวิบากก็หมดด้วยกิเลสก็ตายด้วยนี่เพราะเราพิจารณาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของกิเลสเป็น แล้วเราก็เห็นสภาพไม่มีตัวตนของกิเลสไม่มีสภาพสุขลวงทุกข์จริงนั้นไม่มีมันไม่มีมันไม่ใช่ตัวเราของเราไม่ใช่เราสุขไม่ใช่เราทุกข์ สูญเสียสิ่งนี้ไปเราไม่ได้สุขเราไม่ได้ทุกข์เพราะสูญเสียสิ่งนี้ไป เราก็เลยมีความสุขมีความยินดีที่เรา ไม่ต้องมีทุกข์อะไร มันจะสูญเสียหรือไม่สูญเสียเราก็ไม่มีทุกข์อะไร เราก็ยินดีที่เราไม่ทุกข์อะไรโอ้ยมันยินดีได้ไม่มีสุขลวงทุกข์จริงเราได้สุขที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกสุขสบายใจไร้กังวล ไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ยินดีได้ นี่แหละแล้วก็เห็นโอ้โหอานิสงส์ของอนัตตาความไม่มีตัวตน อานิสงส์ของประโยชน์ของการไม่มี ตัวตนของสุขลวงทุกข์จริงแม้ในเรื่องดีทั้งในเรื่องชั่วทั้งในเรื่องดีโอ้เราไม่มีตัวตนของสุขลวงทุกข์จริงเนี่ย โอ้มันสบายจริงๆเลยเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลจะได้สมใจก็ยินดีได้ไม่สมใจก็ยินดีได้ ได้สมใจก็ยินดีรู้ว่าเป็นกุศลที่ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ไม่ได้สมใจก็ยินดีรู้ว่าเป็นอกุศลให้ชดใช้รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น แล้วก็รู้ว่ามันก็ไม่ใช่สุขลวงมันไม่ใช่ทุกข์จริงในชีวิตเรา มันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราของเราไม่ใช่สุขลวงไม่ใช่ทุกข์จริงไม่มีอะไรอนัตตา มันไม่มีอะไรมันจะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่สุขลวงมันไม่ใช่ทุกข์จริงก็เป็นอย่างนั้นดีก็เป็นอย่างนั้นร้ายก็เกิดดับอย่างนั้นดีก็เกิดดับอย่างนั้นตามเหตุตามปัจจัยตามกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง จะดีจะร้ายก็เกิดดับเกิดดับไปอยู่อย่างนั้นมันไม่ใช่ตัวเราของเราเราจะไปทุกข์อะไร ไปทุกข์ทำอะไรทุกข์แล้วมันได้อะไร ทุกข์แล้วมันได้อะไรมันเจริญเหรอมันประเสริฐเหรอมันโอ้โหมีชีวิตชีวาเหรอมันแช่มชื่นนะทุกข์แล้วมันได้อะไร มันพาใครเจริญพาตัวเองเจริญ พาคนอื่นเจริญ เหรอ พาเจริญอะไรมันมีแต่พาเสื่อมทุกข์ก็มีแต่ความเสียหายตัวเองก็เสียหายคนอื่นก็เสียหายมันก็มีแต่ความเสื่อมมันไม่เห็นจะดีอะไรตรงไหนเลยทุกข์ไปทำอะไร ความจริงมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา ก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาไม่ได้มีสุขลวงไม่ได้มีทุกข์จริงอะไรมันก็เกิดดับอย่างนั้นมีแต่เราไปสังขารเราเองปรุงแต่งเอาเองบ้าบอเอาเองได้แล้วเป็นสุขไม่ได้แล้วเป็นทุกข์บ้าบอเองทั้งนั้นแหละเราสุขเราทุกข์มันเป็นตัวตนอยู่อย่างนั้นนะ มันบ้าบ้าบอเองทั้งนั้นแหละแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยจริงๆมันไม่มี ตัวเองไปปั้นขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองปรุงขึ้นมาเองกอบก่อขึ้นมาเอง ว่าได้เป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์ ได้แล้วสุขใจไม่ได้ทุกข์ใจ สร้างความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ขึ้นมาเอง ไม่ได้มีใครสร้างให้นะก็ตัวเองนี่แหละสร้างขึ้นมาเองบ้าๆบอๆเอง นะ จากแรงเหนี่ยวนำทางโลกที่บ้าๆบอๆเหมือนกัน คนบ้าคบคนบ้า แล้วก็พากันบ้า ตาบอดจูงตาบอด ชวนกันไปดูหนังใบ้ ต่างคนต่างปัญญาบอดด้วยกัน นะ คนโง่คบคนโง่ชวนกันโง่ คนตาบอดคบคนตาบอด ชวนกันไปดูหนังใบ้ นะ หนังก็ตาก็มองไม่เห็นอยู่แล้วหนังก็ไม่มีเสียงอีกต่างหากเลยมืดมนอนตการไปตลอด ไม่มีข้อมูลอะไรที่จะให้รู้ความจริงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง นะมันก็เป็นอย่างนั้นนะก็มีแต่ทุกข์อย่างนั้นนะทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป แท้ที่จริงสังขารเราเองนะปรุงแต่งเราเองนะเป็นอกุศลสังขารเป็นกิเลสละสังขาร กิเลสสังขาร มันกิเลสเนี่ยปรุงแต่งแบบกิเลสเอาเองสุขเอาเองทุกข์เอาเองเฉยๆมันไม่ได้มีสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งนั้นเกิดดับอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่เชื่อลอง พิจารณาไตรลักษณ์สิพิจารณาความไม่เที่ยงของมันสิพิจารณาความเป็นทุกข์ของมันสิพิจารณาไปมากๆๆๆๆสิมันจะสลายไปเลยกลายเป็นไม่มีตัวตนเลย กลายเป็นไม่มีตัวตนเลย มันไม่มีตัวตนของเราสุขเราทุกข์มันไม่มีคุณจะไปบ้าไปบออะไร ไปปั้นสุขไปปั้นทุกข์อยู่งั้นมันไม่มี อุบายเครื่องออกขึ้นนี่แหละพิจารณาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์นี่แหละ พิจารณาไปจะ เห็นความไม่มีตัวตนแล้วก็พิจารณาจะเห็นประโยชน์ของการไม่มีตัวตนของสุขลวงทุกข์จริง จะเห็นประโยชน์ของการไม่มีตัวตนของสุขลวงทุกข์จริงว่าโอ้โหมันไม่มีทุกข์ประโยชน์อันดับแรกใจไม่ทุกข์จะเห็นอานิสงส์หรือผล ก็คือวิบากดีของการไม่เสพกิเลสนั่นแหละ ของการไม่ต้องสังขารสุขลวงทุกข์จริงเข้ามาทรมานตัวเอง สุขลวงทุกข์จริงนี่แหละมันทรมานตัวเองที่สุดเลย สังขารปรุงแต่งขึ้นมาทรมานตัวเองสร้างมาทรมานตัวเองทำไม สร้างมาทรมานตัวเองทำไม พอเราไม่สร้างมาทรมานตัวเองเราจะเห็นผลวิบากดีของการไม่เสพกิเลส เราจะเห็นผลเลยวิบากดีของการไม่เสพกิเลสนี่โอ้โหอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสสุขสบายใจไร้กังวลไม่ว่าอะไรจะเกิดจะดับโอ้โหสบายมากเลยเราไม่ต้องไปอยากได้อะไรเลย ไม่ต้องอยากได้ดังใจหมายเรื่องไหนเลยสบายสบายเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นะแต่ก่อนเนี่ยเอาพลังไปสร้างทุกข์เดี๋ยวนี้ไม่เอาพลังไปสร้างทุกข์เลยเอามาสร้างความเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลแทน นี่เป็นผล กรรมสโกมหิกรรมทายาโทเป็นทายาทต้องรับมรดกรับผลจากการกระทำนั้น นะผลวิบากที่ดี ผลวิบากที่ดีผลของนิพพาน โอ้โหสุขสบายใจไร้กังวล อะไรจะเกิดจะดับก็ไม่แคร์ นะไม่มีความทุกข์ความกังวลใดๆ นะไม่มีความหดหู่ซึมเศร้าไม่มีความอึดอัดฟุ้งซ่านไม่มีความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหว โอ้โหมีแต่อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสสุขสบายใจไร้กังวลที่ไม่อยากได้ดังใจหมายในเรื่องนั้นๆไปจนถึงเรื่องอื่นๆอื่นๆจนทุกเรื่องโอ้ มันยอดเยี่ยมที่สุดเลยเป็นความสำเร็จสูงสุดของชีวิตที่สามารถสลายสังขารของกิเลสได้ นี่แหละสังขารของกิเลสการปรุงแต่งของกิเลส สังขารมันปรุงมันแต่งเอาคิดเอาเองนะ คิดเอาเองปรุงแต่งเอาเอง ว่าได้แล้วเป็นสุขไม่ได้แล้วเป็นทุกข์มันคิดเอาเองบ้าๆบอๆเอาเองเฉย เราสลายมันได้ก็พ้นทุกข์โอ้โหพอใจพ้นทุกข์ได้ก็เห็นผลสืบเนื่องกายแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยโรคลดลงทันทีเลย กายก็แข็งแรงขึ้นมา เห็นประโยชน์เลยว่าโอ้โหไม่มีทุกข์กายเลย น่าจากพฤติกรรมใหม่ไม่มีทุกข์กายเลยแถมโอ้โหเป็นวิบากดีไปดันโรคออกไปด้วย โรคก็เบาลงไปด้วย เพราะตัวเองไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลย โอ้โหดีเยี่ยมเลยโรคก็ลดลง จากวิบากเดิมนะโรคนะไม่ใช่วิบากใหม่วิบากใหม่ไม่มีโรคเลยมีแต่ความแข็งแรงและความแข็งแรงใหม่นี่เราโอ้โหดันโรคออกไปด้วยเลย นะ เพราะเป็นกุศลใหม่ เป็นพลังอันใหม่ นะก็ทำความดีได้มากชีวิตก็ทำความดีได้มากทำสิ่งดีได้มาก ทำความดีทำสิ่งดีได้มากก็ยิ่งได้กุศลดีที่มากก็ยิ่งดันโรคออกไปได้มากอีก นะชีวิตก็ เป็นตัวอย่างที่ดีกับคนอื่นอีกนะทำความดีได้มากได้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อคนอื่นอีกโอ้นะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก ใจก็เป็นสุขกายก็แข็งแรง นะเรื่องดีก็ทำได้มากเพราะชีวิตไม่เอาไปเสพกิเลสแล้วก็เอาไปทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ มีปัญญารู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นประโยชน์ก็เอาไปทำ ไปช่วยคนอื่นลดกิเลสไปช่วยคนอื่นได้รับสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆแง่เชิงต่างๆได้รับสิ่งดีๆแง่เชิงต่างๆก็เป็นผลดีซ้อนเข้าไปเหนี่ยวนำเข้าไปซ้อนเข้าไปก็กลายเป็นวิบากดี คนในโลกก็ได้รับสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์เราก็ได้รับวิบากดี โอ้โหเห็นผลชัดอีกดูดดึงสิ่งดีเข้ามาสร้างสิ่งดีให้ชีวิตดันสิ่งร้ายๆไปจากชีวิต โอ้ ร้ายที่มีอยู่ก็เบาลงดีก็เพิ่มขึ้นร้ายที่มีอยู่เดิมก็เป็นวิบากเดิมก็ถูกดันออกไปเบาลงหมดไปอย่างนี้เป็นต้นเห็นชัดเจนเลย เห็นชัดเจนณปัจจุบันหลัดๆเลยนี่เรียกว่าเห็นอนัตตา นี่แหละที่เขาว่าเห็นไตรลักษณ์พิจารณาไตรลักษณ์ ตั้งแต่ความไม่มีตัวตนทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจนถึงเราสามารถที่จะสลายตัวตนของกิเลสได้ โดยการพิจารณาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของกิเลสจนสลายตัวตนของกิเลสได้ สลายได้นี่ก็เห็นผลที่เกิดขึ้น ผลที่เกิดขึ้นนี่แหละเรียกว่าวิบากอันนี้วิบากดี เห็นตรงกันข้ามเลยกับวิบากร้าย เห็นวิบากดีโอ้ใจไร้ทุกข์กายแข็งแรงโรคลดลงเรื่องดีเพิ่มขึ้นเรื่องร้ายลดลงโอ้ยเห็นผลปัญญาก็มากขึ้นกำลังใจก็มากขึ้นใจไร้ทุกข์ก็มากขึ้นใจก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลมากขึ้นไร้ทุกข์มากขึ้น นะมั่นคงขึ้นโอ้โหกำลังใจก็มากขึ้นกำลังปัญญาก็มากขึ้น โอ้ยเห็นชัดเจนร่างกายแข็งแรงขึ้นโรคลดลงเรื่องดีเพิ่มขึ้นเรื่องร้ายลดลงเห็นผลชัดเจนเลยว่าการกำจัดกิเลสนี่มีผลดีอย่างนี้ โอ้โหเห็นวิมุตติเห็นนิพพาน และมีผลดีสืบเนื่องสืบเนื่องอย่างนี้ ก็เห็นอานิสงส์ของการปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ปัญญาที่เข้าใจไตรลักษณ์ เข้าใจความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของกิเลส นะเห็นประโยชน์ของการไม่มีกิเลส นี่แหละไตรลักษณ์ เข้าใจวิปลาสสี่ชัดเจนว่าแต่ก่อนโอ้เราหลงว่า สุขลวงที่มันไม่เที่ยงนี่ก็หลงว่ามันเที่ยงเนาะ นะหลงว่ามันเที่ยงไอ้สุขลวงนึกว่าเป็นความสุขที่เที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืน นะมันไม่ใช่มันแวบเดียวหมดนึกว่ามันยาวนานที่ไหนได้มันแวบเดียวหมดมันไม่เที่ยงทุกข์จริงมันก็ไม่เที่ยงหมดได้เหมือนกันสุขลวงหมดมันก็หมดเหมือนกัน ปะโถเอ้ยนึกว่ามันจะทรมานเราตลอดไอ้ที่ไม่ได้ดังใจหมายนี่พอเราทำลายสุขลวงได้ทุกข์จริงก็หายไปด้วยปะโถเอ้ยมันไม่เที่ยงนึกว่ามันเที่ยง ไอ้สุขลวงทุกข์จริงนึกว่ามันเที่ยง แล้วแต่จริงมันก็เป็นทุกข์มันไม่ใช่สุข โอ้เราก็หลงนะเราหลงว่าไอ้ทุกข์นี่ก็หลงว่าเป็นสุข แท้ที่จริงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขเราก็หลงว่ามันเป็นสุขโอ้คราวนี้เราไม่หลงเลยเห็นแล้วชัดแล้วมันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย มันไม่ใช่ตัวเราของเราไอ้สุขลวงทุกข์จริงเนี่ยเราก็หลงว่าเป็นตัวเราของเราหลงว่าเราสุขเราทุกข์เอ้านี่มันไม่ใช่นี่ มันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเราก็หลงว่ามันน่าได้น่าเป็นน่ามี โอ้ยหลงว่าดีว่างามว่าน่าได้น่าเป็นน่ามีแต่แท้จริงมันไม่ดีไม่งามไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีไอ้สุขลวงทุกข์จริงเนี่ยมันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีมันน่าสลายทิ้งมันไม่น่าสังขารขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาคิดขึ้นมาทรมานตัวเองและผู้อื่น มันบ้าจริงๆเลยไม่รู้จะบ้าไปถึงไหน หัวเราะกับตัวเองให้เราบ้าเว้ย <laughs> เรามีประหลาดเว้ยเราบ้าเว้ยโอ้ยแต่เราเลิกบ้าแล้วเว้ยแต่ก่อนเป็นคนบ้าเดี๋ยวนี้เลิกบ้าแล้ว <laughs> หัวเราะกับตัวเองโอ้ยเลิกบ้าแล้วได้หนึ่งเรื่องแล้วเลิกบ้าสองเรื่องเลิกบ้าสามเรื่อง เลิกบ้าไปเรื่อยๆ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 โอ้โหนะ นั่นแหละเราก็เลิกบ้าไปเรื่อยๆนะ ก็เนี่ยก็พ้นทุกข์ไป เนี่ยเห็นชัดเจน แล้วคนเรามันจะเลิกบ้าได้นี่มันก็ต้อง นั่นแหละมันต้องบ้าจนทุกข์นี่แหละนะ มันก็ต้องบ้าก่อนนี่แหละบ้าจนมันทุกข์นี่แหละนะจนมัน ทุกข์เข็ดขี้อ่อนขี้แก่นี่แหละจนมันทุกข์นี่แหละ นะวันๆก็ไม่มีอะไรแล้วตรวจหาความบ้าของตัวเองนี่แหละ ก็มีประหลาดความบ้าของตัวเองเนี่ยวันๆเนี่ยเราบ้าอะไรเปล่า บ้า สร้างทุกข์มาทรมานตัวเองและผู้อื่นหรือเปล่าบ้าสร้างสุขลวงทุกข์จริงมาทรมานตัวเองและผู้อื่นเปล่า ตรวจหา ก็ทำการงานที่ดีงามกับหมู่มิตรดีไปนี่แหละ นะกับสัตบุรุษกับหมู่มิตรดีไปนี่แหละเดี๋ยวก็เห็นความบ้าของเราเองนะ เดี๋ยวก็เห็นนะ ลีลาของความบ้าจะเป็นยังไงทุกข์ เวลามันไม่ได้ดั่งใจบ้า เวลาไม่ได้ดั่งใจบ้าแล้วมันก็จะทุกข์ พวกบ้า ไม่ได้ดังใจบ้าแล้วมันจะทุกข์มันจะคุ้มข้าง มันจะทุกข์ ชัดไหม ชัดไหม ไม่ได้ดังใจบ้าแล้วมันก็จะทุกข์ พวกบ้าเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้ดังใจบ้ามันก็ ทุกข์เลยบ้าบ้าบอๆเลยทุกข์เลยนะ ชักดิ้นชักงอเลยแหละนะ ชักกลางตลาดเลยแหละ บ้าบ้าบอๆไปเลย เดี๋ยวมันก็ทุกข์เองกันแหละไม่ได้ดังใจบ้า ไม่ได้ดังใจโง่ไม่ได้ดังใจดังอวิชชา อวิชชาความไม่รู้ความโง่ความบ้า นะเดี๋ยวมันก็ทุกข์เองมันนั่นแหละ ทุกข์แล้วใครไปอยากได้ทุกข์ล่ะใช่ไหม เดี๋ยวทุกข์พอเรามีปัญญาแล้วเป็นไงเราก็หาทางออกจากทุกข์สิใช่ไหม ทุกข์แล้วเรามีปัญญาเราก็หาทางออกจากทุกข์ หาทางออกจากทุกข์มันก็มีแบบถูกต้องกับแบบไม่ถูกต้อง ใช่ไหม แบบสัมมาถูกต้องแบบมิจฉาแบบผิด เอาแบบมิจฉาก่อนกันละกันแบบมิจฉาเป็นไง ทุกข์มันไม่ได้ตามที่อยากเป็นไงวิธีดับทุกข์คือ ทำให้ได้ตามที่อยาก ได้ตามที่อยากทีไรมันหายทุกข์ทุกทีเลยเนาะโอ้ยหายอย่างเร็วด้วยเนาะ นั่นแหละ แล้วมันหายถาวรไหมล่ะ ไม่หรอกคราวหน้าอีกอยากอีกไหมอยากอีกทุกข์อีกไหมทุกข์อีกจบไหมไม่จบ แบบนี้ไม่จบมีแต่ทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มมีปัญญาเฮ้ยแบบนี้มันไม่จบนี่หว่ามันก็แตกตัวไปเรื่องอื่นด้วยทุกข์ไปเรื่องอื่นด้วยทุกข์ชิบหายเลยเฮ้ยแบบนี้ไม่จบเว้ยไม่เอา แบบนี้ไม่จบเริ่มที่จะรู้แล้วว่าไม่จบ ก็ทำความดีไปได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมเอามีอีกวิธีหนึ่งนะ ดับทุกข์แบบอริยสัจสี่ นะดับที่เหตุเลยโอ้โหทุกข์มันทุกข์ใจกับเหตุการณ์ต่างๆกับเรื่องราวต่างๆสภาพดับทุกข์คือมันอยากได้ดังใจหมาย นะเอ้ย เหตุแห่งทุกข์มันอยากได้ดังใจหมาย สภาพดับทุกข์คือ ไม่ต้องอยากได้ดังใจหมาย ตัณหาความอยากได้ดังใจหมายนั่นแหละดับโดยไม่เหลือ หมดเลยด้วยมรรคคือวิราคะ คลายสุขลวงทุกข์จริงออกไปเห็นโทษภัยของสุขลวงทุกข์จริง วิราคะแล้วก็คลายออกไปสลายสุขลวงทุกข์จริงออกไปสละสละขึ้นปล่อยไปไม่พัวพัน อย่าไปพัวพันกับสุขลวงทุกข์จริงเป็นความบ้าๆบอๆของชีวิต วิปลาสสี สลายออกไปด้วยมรรค นี่แหละวิราคะเนี่ยข้อปฏิบัติคือวิราคะ โอ้ทำอย่างนี้นี่เองสรุปแล้วไม่ต้องไปอยาก นะไม่ต้องไปอยากได้ดังใจหมาย พิจารณาข้อปฏิบัติกันนี่แหละตั้งศีลมากำจัดความอยากได้ดังใจหมายด้วยการพิจารณาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของ กิเลสอยากได้ดังใจหมายนี่มันไม่เที่ยงยังไงมันเป็นทุกข์ยังไง นะสุขลวงมันไม่เที่ยงยังไงแล้วมันเป็นทุกข์ยังไง พิจารณาประโยชน์ของการไม่ได้ดังใจหมายคืออนัตตาถ้าไม่มีตัวตนของมันแล้วมันดียังไง แล้วก็พิจารณาเข้าไปจนสลายมันได้จริงๆเห็นผลจริงๆเปรียบเทียบสองด้านเลย เปรียบเทียบสองด้านเลยด้านที่ยังอยากได้ดังใจหมายอยู่มันทุกข์ยังไง ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายยังไง มีทุกข์ใจมีโอ้โห กำลังใจก็ไม่มีหมดกำลังใจหมดปัญญาปัญญาดับโอ้ตาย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  เกิดโรคเกิดเรื่องร้ายยังไงก็เห็นผลชัดเจนทุกปัจจุบันนั่นเทียว แล้วเวลาไม่อยากได้ดังใจหมาย ด้วยการสลายแบบพุทธะได้เป็นยังไงโอ้โหนะสุขใจ สุขใจสุขกายเกิดเรื่องดีไม่มีโรคไม่มีเรื่องร้ายยังลดโรคเรื่องร้ายเก่าได้ด้วยเพิ่มปัญญาได้ด้วยเพิ่มกำลังใจได้ด้วยโอ้ยดีกว่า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  ทุกปัจจุบันนั่นเทียวสุดท้ายเราก็เอาสิ่งที่ดีกว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันจะส่งผลทุกปัจจุบันนั่นเทียวนะ อาจารย์ชอบใจตรงนี้ส่งผลทุกปัจจุบันนั่นเทียว นะ ส่งผลทุกปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นเราดูความจริงได้ทุกปัจจุบันนั้น จะส่งผลในปัจจุบันนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง ทุกปัจจุบันนั่นเทียวเลยแหละ